CAR SMG ว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยนะครับผม ฮะ หลังจากที่เห็นคลิปตอนต้นไปแล้วใช่ไหมฮะผมยิงคนร่วงไวมากเลยนะครับ แล้วก็ปืนนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับ ปืนนี้นะฮะสามารถใส่กระสุนได้2แบบเลยนะครับผม นี่นะฮะไม่ว่าจะยิงเป็น Heavy นะครับหรือว่านะครับจะยิงเป็น Light ก็ได้นะครับผมนะฮะเก็บกระสุน2แบบเลยนะครับ นี่เลยนะฮะกระสุนหมดก็เปลี่ยนนะครับ นี่เลยนะครับ recoil ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ เวลาเก็บแม็กอันเดียวนะฮะของปืนอีกอันนึงมันเติมได้มันเพิ่มทั้ง2กระสุนเลยนะครับผมว่า อะไรมันจะดีขนาดนั้นนะครับผมว่าเป็นปืนที่ แบบหยิบแล้วสบายใจที่สุดแล้วมั้งครับผมเพราะว่ากระสุนมัน มีให้เลือก2แบบนะครับไม่ต้องไปแย่งกันแย่งกับใครอะไรแล้วก็หาง่ายทั้ง2แบบด้วยใช่ไหมฮะ ถ้ายิง ตัวนะครับก็จะโดน13นะครับผมด้วยกระสุน Heavy นะครับถ้ายิง Light ก็13เหมือนกันนะครับก็คือมันเท่ากันเลยนะครับ2อันนี้กระสุนไม่มีผลนะครับผมยิงเท่ากันหมดเลยนะฮะดีมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้เป็นคือผมชอบมากกว่า R99 นะครับตอนนี้ชอบกว่าเยอะเลยนะถ้าเจออันนี้ผมคงเลือกอันนี้นะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงสเปรย์นะครับเมื่อกี้นะก็ความเร็วการยิงก็พอๆกันเลยนะครับ แต่ผมจะมาเทียบกับ R99 ให้ดูนะครับว่า อันไหนมันต่างกันยังไงนะฮะ นี่นะครับผม R99 นะครับถ้าเก็บแม็กร่วงก็ได้27เหมือนกันนะครับอันนั้นก็ได้27ซึ่งความแรงผมว่ามันก็ เร็วพอๆกันนะครับผมว่ายิงร่วงเร็ว ไม่ต่างกันมากนะครับของ R99 ไม่รู้สิ ผมว่าผมยังไงก็เลือกอันนี้นะครับผม ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างฮะกับปืน CAR SMG นะครับผม ว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดแล้วนะฮะณตอนนี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับใช่ก็ subscribe เลยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันครับ